นี่เป็นไกด์นำเที่ยวห <c oughs> าทะะี่ตรงนี้สวยมากทเยมันจะเป็นสถานที่บ้านพักแต่อากาศยิบจ้ะมีแต่บ้านพักแต่อากาศสวยมาก ก้อนหินก็เซ็เลยอ่ะก้อนหินสวยมากดอกลาบก็มาเจที่น,ะน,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 นี่แ้วเช่นไปตูัเบิลทัทุกทีอ่ะ